ยายตุ๋งสวัสดีค่ะ หิ้วอะไรมาโลกวันนี้ยายตุ๋งจะทำก๋วยจั๊บยวนค่ะ
ขอเข้ากล้องด้วยค่ะ
เอาน้องยังมาทำอะไรกับป้า
อยากเข้ากล้องด้วย
กระเทียมรากผักชีค่ะ
ขอแนะนำตัว
น้องอะไรนะน้องชีตา
สวัสดีค่ะหนูชื่อชิ
เหรอ น้องชื่ออะไรนะคะ
ต้าค่ะมาจาก
ชื่อชีตาช่อง
ช่องแม่มณีค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
ชื่อชิต้าจากช่องแม่มณี
นี่ค่ะเส้นก๋วยจั๊บยวน เราจะทำก๋วยจั๊บยวนใช่ไหมลูก ยายตุ๋งก็จะใส่นี่ค่ะนี่อะไรเอ่ย
ค่ะจะทำก๋วยจับยวน ไม่รู้
หมูยอหมูเด้ง
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี
เอาปรุง้ก่อนลูกปรุงก่อน
แป้งหรือเปล่า
ขอปรุงก่อนนะคะ
คืออะไร
ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ
อันนี้คือรสดีนะคะ
น้ำมันหอยค่ะ
ใส่น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลค่ะ
แล้วก็รสดีค่ะ
อันนี้คือ รสดีค่ะ
ใส่น้ำตาล
รสดีค่ะ
แล้วก็ดี ดี บอกก่อนอร่อยมากๆเลยนะคะฝีมือ
อิ๊วขาวค่ะ
ป้าตุ๋ง
อิ๊วขาวค่ะ
ฝีมือป้าตุ๋งขอบอกก่อนเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเลยใช่ไหมลูกโอ้ รอน้ำเดือดนิดนึงค่ะ
แค่จีฝีมือป้าตุ๋งยังอร่อยเลย
จริงเหรอ
จริงสิคะป้าตุ๋ง
น้องนี่เก่งจังเลย ลองทำน้องถอยไปเลยเลยป้าจะเอาหมูใส่แล้ว เอาหมูใส่แล้วนะคะ
จะเอาหมูใส่แล้วนะคะ ป้าตุ๋งปิดฝาด้วยค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ทำไมเหรอคะ
เดี๋ยวป้าชิมดู น้ำก่อน
ขอลองชิมนะ ลองชิมน้ำหน่อยค่ะป้าตุ๋ง
เดี๋ยวน้องแป๊บนึง เดือดแล้วป้าจะใส่หมูเด้งแล้วนะ
อยากลองชิมน้ำจัง
ไม่ได้ร้อนร้อนหรอก
อ๋อเหรอคะแล้วทำไมป้าตุ๋งชิมได้
ใส่หมูเด้งลงไปเลยค่ะ
หมูเด้งนะคะ
ใส่หมูเด้ง
หมูเด้งใส่นี่
หมูเด้งที่มันจะไม่ค่อยเด้งแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะไม่เด้งค่ะ
เพราะว่าเราปั้นเป็นก้อนแล้วทีนี้มันก็เลย
ไม่เด้ง
ละลาย จะทำละลาย แป๊บนึง
อู้พอลงเตาสีเริ่มสวยแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพิ่มอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ
อีขาว
เพิ่มอิ๊วขาวไปนิดนึง
นิดไม่นิดหรอกค่ะป้าตุ๋ง
ในนี้เลยเหรอ
เยอะมากเลยค่ะสำหรับหนูอ่ะ
จริงละ
จริงเลยค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่เนี่ยแม่มณีทำอะไรอยู่คะ
แม่วันนี้ทำงานค่ะ
อัดเสียงเหรออัดเสียงนิยายเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เรียกแม่มาเนาะ
ใครอยากไปดูคลิปแม่วันนี้ก็ดูได้นะคะ
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ ช่องอะไรคะ
ช่องเรือนแม่มณีค่ะ
หรอ ช่องเรือนแม่มณีค่ะ น้องกินเป็นไหมเนี่ยก๋วยจั๊บยวนน่ะ
เป็นค่ะแต่หนูไม่ชอบกิน
หรอ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ มันมีอะไรทำไมถึงไม่ชอบมันอร่อยนะ
มันเหนียว
เนอะ
ติดแก้มเนี่ย
เอ้า ก็เคี้ยวให้มันละเอียดมันก็จะไม่เหนียวใช่ไหมคะใช่ไหมคะหมวยอ่ะ ใกล้แล้วเราใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะเสร็จละใกล้จะเสร็จละเดือดแล้วหมูเด้งเริ่มลอยแล้วค่ะ
หมูเด้งเริ่มไม่เหนียวแล้วนะคะเริ่มแข็งแล้วค่ะ
หมูเด้งลอยตัวแล้ว
หมูเด้งมันไม่เด้งตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีสวยแล้วค่ะ
จริงเหรอ เอาเดี๋ยวป้าจะใส่หมูยอแล้วทีนี้
ตอนนี้จะใส่หมูยอแล้วนะคะ
ใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ
นี่ใส่ลงไปเยอะๆเยอะๆแล้วก็อันนี้คืออะไร
ใส่หมูยอเลยค่ะ นี่ อันนี้ใส่ทีหลังค่ะอันนี้เส้นก๋วยจั๊บยวนไม่ใช่เห็ด
เห็ดเหรอ อ๋อ
ก๋วยจั๊บยวนใช่ค่ะ
หวยจับยวน แต่ทำไมของโรงเรียนหนูมันจะใหญ่กว่านี้นะคะป้าตุ๋ง
หรอมันก็มีพันธุ์ที่มันแบบเส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่
ของโรงเรียนหนูจะใหญ่เท่านี้ค่ะ
เท่าไหนเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
เท่านี้ค่ะ
อุ้ยเดือดแล้วค่ะเดือดแล้ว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 
นี่เดือดแล้วค่ะ นี่
เดือดแล้วค่ะ
ใส่รสดีเพิ่มไหมคะจะได้อร่อยขึ้น
ป้าใส่แล้วซีอิ๊วขาวเพิ่มแล้ว ชิมดูความอร่อยก่อนค่ะ อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วค่ะ
ขออุ้มหน่อยมะลินะ
ก๋วยจั๊บค่ะใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยค่ะ อ้าว น้อง ตั้งไว้อย่างนี้แหละ
แม่วันนี้พาไปซื้อขนม
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ต้มขนาดว่า เขาจะเหนียวจะนุ่มก็พอละ หอมค่ะหอมหอมหอมอร่อย พี่ชิต้าไม่อยู่มันเลยเงียบจังเลย เสร็จแล้วค่ะก๋วยจั๊บยวน นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ น่าอร่อยละ เดี๋ยวโรยต้นหอมผักชีไปหน่อยนึง น่าอร่อยไหมคะก๋วยจั๊บยวนจากเรือนยายตุ๋งค่ะ มากินก๋วยจั๊บยวนกันดีกว่าน้องนะ
ไปทำหน้าทั้งวันมาเลย
มะลิเหรอมะลิน้อยหอยสัง
เฮ้ยการวุ้นเส้น การวุ้นเส้นแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
ของโรงเรียนหนูเส้นมันจะใหญ่กว่านี้นะคะป้าตุ๋ม
เหรอ นี่ โอ้โห น่าอร่อยไหมของป้า
ของหนูเนี่ย
นึก
เครื่องปรุงไม่ได้ใส่เยอะค่ะ
เอาแล้วแม่ทำอะไรแม่มาเนี่ยแม่มณีทำอะไรอยู่คะ
จะ แม่ มณีมาแล้วค่ะ
เหรอ แม่มณีมาแล้วค่ะ
อืม
น่าอร่อยไหม
อืม
โอ้พี่คนเยอะไหม
แค่นั้นแหละ
แค่นี้พอเนาะ โอ้ยตายแล้ว
เนาะก็เยอะ
แม่คะก๋วยจั๊บยวนของโรงเรียนหนูเส้นจะใหญ่กว่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของแม่มณีค่ะ
แม่คะ ก๋วยจั๊บยวนของโรงเรียนหนูเส้นจะใหญ่กว่านี้ค่ะ
เฮ้เฮ้ นี่ของแม่มานี
ของแม่มณีค่ะ มาพอดีเลย